เอาครับ พอแล้วครับ ฮังหนึ่ง นี่หำหมา นะครับ ฮังน้อย ฮังน้อยครับ ตัวนี้ มีแต่หนามบักเล็บแมวนี่ เขาไปไทย เขาไปไทยบ่ได้นี่ หนามบักเล็บแมว
ไปไกลๆ เลยพุ่น ลงแล้ว
ได้มาแล้วครับ
เหลืองมันเลยอะ
ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว เป่าบ่ ฮังนี่ เป่าบ่ บ่ต้องเป่าแม่นบ่ ครับ
มีน้ำบ่
มีหน่อย
นั่นละครับ ติดตามมา
ตัวมูตัวมีดีเลย
โอ้ งามแต่ว่า โอ้โห
อย่างสวย หน่อยแต่ในเด้อนี่ โอ้ย เฮ็ดกระป๊อกเดียวแห้งเลย
จ้อง จ้องเด้อ ตัวนี้จ้องเด้อ
หน่อยเนี่ยในตัวนี้
โอ้โห
นี่ว่าเป็นรูปหัวใจ
เอ๊ะ หน้าฮักแห้งเลย เฮ็ดตะเปาะอยู่
มื้อนั้นคือบ่เห็น
มันมืดเด้ เหมือนแต่เฮาย่างผ่ามืดเนาะพี่เด้ อย่างสวยครับ ฮังสองแล้วครับ เล็กแต่จิ๋วครับผม
เล็กแต่จิ๋ว
เอ้ย จิ๋วแต่แจ๋ว ได้สองฮังแล้วครับ
โมมใช่บ่
คำเดียวนั่นทีนี้
เปิดกล่องมา
สุดยอดครับผม ไปต่อครับ ไปต่อ